สวัสดีครับ นี่อาชีพใหม่ของคนขับรถตู้นะครับ ขายอุปกรณ์หลังจากว่างงาน นี่ว่างกันเลยแวะ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน นะครับ อยู่ตรงเลยแยกวังจันทร์นะครับ
กุ้งอะไร
ขาเข้ากรุงเทพ
กุ้งอะไร
นะครับ ยางปัดน้ำฝนสองรุ่น
ตัวผู้เท่าไหร่ เล่นเท่าไหร่
ไงมาอุดหนุนกันได้นะครับ พี่น้องรถตู้ อ่านี่นะครับ มาอุดหนุนได้ ชื่อพี่อุดมชัยนะครับ เปลี่ยนยางปัดน้ำฝน
ขายของแต่งเลย มันไม่มีคนขายนะ เพราะฉะนั้นน่าจะขายแบบของแต่งรถตู้เลยงั้นนะ มันไม่มีนะว่า เดี๋ยวต้องลง
ครับอยู่ตรงจุดบริเวณกลับรถ ครับปกติพี่เขาก็รับงานทั่วไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้ว่างงาน
โอ้อะไร
เออ